สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่ คาชายเอนจินทรีทเมนต์สารเคลือบเครื่องยนต์จากคาชาย
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกไปดูขบวนขันหมากที่จังหวัดตรังนะครับ นี่เป็นขบวนขันหมากฝ่ายชายนั้นชื่อไหลหลายนะครับเด็กชายทาวินนะครับอายุ5ปี เนี่ยครับ เดินออกไปจากบ้านตัวเองนะครับ ไปตั้งหลัก300เมตรแล้วก็แห่ขบวนขันหมากเข้ามาเพราะว่าเจ้าสาวนั้นเป็นฝาแฝดคนละเพศครับ เจ้าสาวก็คือคนนี้ครับน้องลี่ลี่นะครับอายุ5ขวบเท่ากันโบราณก็เชื่อกันว่าถ้าฝาแฝดคนละเพศนะครับ ถ้าไม่จัดพิธีแต่งงานแบบหลอกๆกันแล้วก็ จะมีอันพลัดพรากจากกันนะครับ อาจจะป่วยไข้หรือว่าเสียชีวิตได้ครับก็จัดพิธีมงคลสมรส เนี่ยครับมีทุกอย่างเหมือนผู้ใหญ่ครับมีขบวนขันหมากพิธีสงฆ์นะครับ มีหมดนะครับและคราวนี้ครับสินสอดทองมั่นก็มีครบครันทีเดียว หลังจากพิธีเสร็จทุกอย่างแล้วคราวนี้ก็สวมแหวนแต่งงานให้กันและกันครับแต่ปรากฏว่าเจ้าสาวรำคาญครับบอกว่าโอ้โหพิธีมันยืดเยื้อเหลือเกินเบื่อแล้วร้องไห้ครับ ไม่ส่งนิ้วให้เจ้าบ่าวสวมครับดูสิครับ ทั้งพ่อแม่นั้นโอ้โหต้องปลอบต้องโอ้สารพัดนะครับ สุดท้ายครับยอมครับก็แลกแหวนแต่งงานกัน พอเจ้าสาวสบายใจแล้วทุกอย่างก็ง่ายหมดนะครับตอนท้ายขออะไรได้หมดครับขอให้หอมแก้มก็จัดให้ นอกลู่ต่อมาไปที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ดูนะครับว่าชาวบ้านมาทำอะไรกันตั้งหลายคนนะครับ ค่อยๆทยอยกันมาครับยิ่งนานยิ่งเยอะครับ มีธูปมีจุดธูปนะครับแล้วมีต้นไม้เป็นต้นมะพร้าว แพรหลากสีครับมาดูแล้วนี่ต้นไม้ต้องศักดิ์สิทธิ์แน่นอนถามว่ามาทำอะไรกัน ก่อนตอบครับค่อยๆมองเสยขึ้นไปก่อนครับ นี่ครับมะพร้าว1ต้นมี4ยอด ออกลูกทุกยอด 4 in 1 นะครับ1แต่ว่ามี4ครับจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรครับ แบบนี้ครับเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากสมาชิกชมรมคนรักหวยเท่านั้นเองครับ เนี่ยครับ แป้งมาแล้วครับ นี่ครับมาลูบมาขัดมาถู ออกอะไรนั้นอยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัวที่ไม่อาจลอกเลียนแบบได้ครับแต่ที่แน่ๆก็คือ1กับ4นั้นต้องเป็นหลักแน่เพราะว่า1ต้นมี4ยอดครับส่วนเลขที่เหลือจะเป็นอะไรนั้นอยู่ที่การนับผลของมะพร้าวทั้ง4ยอดครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกอ่อนลูกแก่ต้องนับให้ถ้วนนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียครับคราวนี้ กลางเดือนก็คงจะทราบนะครับว่าใครหมดมากหมดน้อยครับ ส่งท้ายไปที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ ไปดูการฝึกอบรมทบทวนอพปรครับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนครับ หลังจากอบรมผ่านไป1 ปี 2 ปีครับปฏิบัติหน้าที่แล้วนี่ต้องมาทบทวนกันบ้างนะครับว่าความรู้นั้นหายไปหรือเปล่าครับ การทบทวนความรู้ก็มีการกระโดดหอสูงหอสูงก็บอกว่าต้องสูง34 ฟุตหรือประมาณ10 เมตรครับเป็นความสูงที่เสียวที่สุดครับเตี้ยกว่านี้สูงกว่านี้ก็จะไม่เสียวสุดๆ
ย่ออีกย่ออีก ย่ออีกโดดเลย
เนี่ยครับกระโดดลงไปครับมีครูคอยกำกับอยู่ และมีหนุ่มคนหนึ่งก็คือคนนี้ครับมาแต่งตัวเท่มากครับ มาพอขึ้นไปข้างบนมองลงมาข้างล่างครับมามันหวิวหวิวยังไงก็ไม่รู้กลัวความสูง ฟังเสียงกันแล้วกันครับ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เร็วไปดูเพื่อน ผมไม่เอาแล้วผมจะปวดท้องอยู่
โอ้โหดูครับไม่อยากมองบอกปวดท้องแล้วตอนนี้มันมวนมันปวดในท้องไปหมดแล้ว ครูฝึกบอกมาแล้วต้องเอากันหน่อย สุดท้ายร้องไห้ครับ ไอ้ที่บอกว่ากล้านั้นไม่กล้าซะแล้วครับเพื่อนฝูงอุตส่าห์มาเชียร์
เสียความรู้สึกหมดเลย เขาอุตส่าห์ตามมาเชียร์กัน
ครูนั้นบ่นเลยครับบอกเพื่อนข้างล่างเขาเชียร์กันแล้วทำไมไม่เอา
เรียบร้อย ลงมาเรียบร้อย รัดตัวเรียบร้อย
ไม่เอาแล้วผมกลัว ไม่เอา ท้องอยู่
ถามว่าความสูงกับภรรยาอะไรน่ากลัวกว่ากันนี่ตอบไม่ได้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่